แซ่บขนาด ได้ อู้ได้ ตำรวมมิตรหอยเชอรี่แซ่บขนาดเลย ใครอยากรู้ว่าทำจะใด ไปดูที่คลิปวิดีโอเลย เริ่มกันเลยเนาะค่ะ ลวกหอย ลวกหอยประมาณ3 นาทีนะคะ กระเทียม พริกแห้งและ พริกสด ถั่วฝักยาว ตำให้พอแหลก มะเขือ มะเขือส้ม บี้ให้น้ำมันออก ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป สับมะแตงลงไป ปลาฮ้า อย่างดีหอมหอมใส่เข้าไป 3 ช้อนเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัดน้ำตาลเล็กน้อย ข้าวโพดหวานต้ม เข้าไป ไส้กรอก หอยเชอรี่ ที่ลวกไว้แล้วใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเคล้า น่ากินขนาด ชิมสักหน่อย แซ่บหอยกรุบมาก เนาะ เทใส่จานเลย น่ากิ๋นก่อค่ะ ตำรวมมิตรหอยเชอรี่ โอ้โห บ่ยากเลยแม่นก่อค่ะ ใผมีอะหยังอยากใส่ ใส่ไปได้เลยนะคะ ทำต๋ามคลิปนี้รับรองแซ่บขนาด วันนี้ขออนุญาตไปกิ๋นตำรวมมิตรหอยเชอรี่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย